อากาศมืดครึ้มครับ วันนี้เรามาเก็บยางครับ เก็บยางนะครับ นี่ ยางยังไม่เต็มถ้วยครับ สิพอได้ขายอยู่แล้วพี่น้อง เนาะ มองต้นออกหลายออกบ่หลายพี่น้อง จะขอเกี่ยวไปเลย ฝนสิตกก่อนพี่น้อง เว้าแล้วก็ ล่มมากเลยพี่น้อง โอ้ ก้อนงามบ่พี่น้อง กลมๆ โอ้ ต้นนี้บ่ค่อยไหล น้อยเดียวพี่น้อง ผมเจ็บปวดเอว ตะขอกอเลยพี่น้อง พันต้นก็สิ ก้มอยู่พันต้นก็บ่ไหวเนาะพี่น้อง ต่ำๆ กันนะ งามๆ แน่นๆ ถ้วยใหญ่ๆ ถ้วยใหญ่ๆ งามๆ โอ้ ผิวเนียนดีแฮงพี่น้อง <sighs> โอเคพี่น้อง ส่ำนี้ละก่อน สวัสดีครับ ที่มารับชมครับผม